ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
นักวิ่งชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมวิ่งในการแข่งขันวิ่ง I-yerweng Fun Run 2023 พิชิตสกายวอล์คทะเลหมอกไอโยเวง กระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่โรงเรียนบ้านวังใหม่ตำบลไอโยเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดการแข่งขันวิ่ง I-yerweng Fun Run 2023 พิชิตสกายวอล์คทะเลหมอกไอโยเวง ภายใต้โครงการกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในตำบลประจำปี 2566 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบลไอโยเวง และกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยใช้กีฬาเป็นสื่อนำ โดยมีบรรดานักวิ่งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า 600 คน เข้าร่วมวิ่ง โดยได้มีชาวบ้านในพื้นที่ออกมายืนถือป้ายให้กำลังใจนักวิ่ง ซึ่งตลอดเส้นทาง 5.7 กิโลเมตร นักวิ่งจะต้องวิ่งฝ่าสายหมอกในยามเช้า อากาศเย็น ผ่านสวนผลไม้ สวนทุเรียน สวนยางพารา และเนินเขาสูง เพื่อพิชิตสกายวอล์คทะเลหมอกไอโยเวง นายซอลาฮุดดีนยายา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไอโยเวงกล่าวว่า องค์การบริหารส่วนตำบลไอโยเวงและสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยะลาได้ร่วมจัดกิจกรรมดังกล่าว เพื่อใช้กีฬาวิ่งเป็นสื่อการประชาสัมพันธ์ และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ทางด้านการท่องเที่ยวในตำบลไอโยเวง และตอบสนองความต้องการในการพัฒนาด้านการกีฬาของเยาวชน และประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีของประชาชนในพื้นที่ให้มีความรัก ความสามัคคี ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา สังคมมีความปรองดองสมานฉันท์ กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในตำบล อันจะนำไปสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้นของประชาชนในพื้นที่
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th